ที่ 23 เวลา 09:40 คณะเจ้าที่ประกอบด้วยเจ้าที่ป้องกัน ศูนย์ป้องกันและปราบปรามที่ 3 ภาคเหนือ เจ้าหน้าที่หน่วยป้องกันรักษาป่ารป 19 แม่โป่ง เจ้าหน้าที่ตำรวจ กองกำกับการ 4 บก.ปตส.จังหวัดลำปาง เจ้าที่ตชด.เชียงใหม่เนาะเจ้าหน้าที่สายตรวจพิเศษชุดที่ 1 สำนัก3ในวันเวลาดังกล่าวได้ร่วมกันเข้าตรวจสอบ ตามที่มีผู้ร้องเรียนว่ามีการเก็บไม้ท่อนไว้ บริเวณดังกล่าวคณะเจ้าที่จึง
รู้ตรงนี้นะ ไม่ได้นี่นะ เดี๋ยวแกงตอนนี้ ครับเอาคือบางแม็กอำพราง
ส รุปยังไงเอาไง ที่นี่ มึงคุยกับหัวหน้ามึง
ออกศาลแล้ว
ฮะ
ออกบัลลังก์แล้ว ออก
บัลลังก์มันจะมาแน่
ห้องมาแล้ว ออกห้องมาแล้วแกจะนั่งที่